สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมาอ้วนนอนแล้วค่ะ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากค่ะ โอ้โห ง่วงนอนแล้วพี่น้อง คลิปนี้อัดกลางคืน เตรียมตัวสินอนแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ชุดนอนแล้ว เตรียมตัวจะนอนแล้ว หมาอ้วนเขานอนแล้วนี่ เอาความน่ารักมาฝากก่อนนอนค่ะ <laughs> บรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง ได้ยินเสียงฝนตกบ่ มันตกบ่แฮงดอก แต่ว่าฝนมันถืกสังกะสีมันก็สิดัง ดังแฮง มันถืกสังกะสีมันก็สิดังแฮง วันนี้มาในชุดนอน เพราะว่าจะนอนแล้วค่ะ แต่แวะเอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝาก พี่ลูกตาลขึ้นที่นอนแล้วมื้อนี้ฝนตกฟ้าฮ้อง ย้าน พากันย้านฟ้า แต่ตอนนี้ฝนเริ่มซาลงแล้ว ฝนลงเม็ดน้อยลง เริ่มซาลงแล้ว เพิ่นก็เลยเซาย้าน เลยเอาความน่ารักมาฝากก่อนนอนค่ะ หมาอ้วนก็เฝ้าแม่อย่างเดียว เฝ้าแม่แล้วก็นอนอย่างเดียวแหละมีตัง <laughs> มีหยังล่ะมีตัง แม่ก็ง่วงแล้ว โอ้ย นอนเล่นกับลูกก่อน <laughs> แม่ก็ง่วงแล้วเหมือนกันค่ะ แม่ก็ง่วงแล้วเหมือนกันค่ะ ใส่ชุดนอนแล้วเนี่ย โอ้ย มันคือไหลลงสินะ ใส่ชุดนอนแล้วเนี่ย ง่วงนอนแล้วแหละ ง่วงนอนแล้ว โอ้ย ไม่อัดไม่ได้ ไม่อัดไม่มีคลิปลง <laughs> ไม่มีสาระ ไม่มีเนื้อหา เนื้อหาก็คือเอาความน่ารักมาฝาก ความน่ารักน้องมีตังมาฝาก เอาใจคนรักสัตว์ <laughs> ผู้ใดฮักน้องหมาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ใครรักน้องหมาเหมือนกัน เดี๋ยวนอนค่ะ พี่ลูกตาลบ่ได้ถ่ายนำเพิ่นง่ายๆดอก ขึ้นที่นอนตลอดดอกพี่ลูกตาลนะ วันนี้มาในชุดนอน ชุดเรียบร้อย วันนี้มาแบบเรียบร้อย <laughs> บางคนบอกว่าใส่ชุดธรรมดา ใส่ชุดธรรมดาให้ดูหน่อย เนี่ย ชุดธรรมดาคือชุดนอนพี่น้อง ชุดนอน ชุดนอนไปเลย ชุดนอนที่แบบว่า ชุดนอนที่แบบว่าเรียบร้อย ชุดนอนที่แบบว่าเรียบร้อยพร้อมเด้นี่ <laughs> ชุดนอนที่เรียบร้อย เรียบร้อยมาก <laughs> เบิ่งติพี่น้อง นอนอย่างเดียวลูกสาวข้อย นอนอย่างเดียวหมาอ้วน แล้วก็เฝ้าแม่บ่ห่าง บ่คือพี่ลูกตาล พี่ลูกตาลนี่บ่ได้สนใจแม่นะ พี่ลูกตาลขึ้นแล้ว ขึ้นที่นอนเพิ่นพุ้น เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาฝากก่อนนอนค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ครีเอเตอร์สู้ๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ส่งกำลังใจจ้า